สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC มะยูสคาร์นะครับ คิดจะออกรถยนต์มือสองคิดถึงมะยูสคาร์นะ วันนี้ก็ กลับไปเจอกับผมอีกแล้วนะฮะ วันนี้ผมมีรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะ สายลุยสายออฟโรดห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาดเลยนะฮะ บอกได้เลยว่าคันนี้นะฮะแต่งออฟโรดมาแบบจัดเต็มเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นล้อยางนะครับ ช่วงล่างนะครับ มาแบบจัดเต็มเลยนะครับ คันนี้จะเป็นตัว Mitsubishi Pajero Sport 2.5 นะครับ ตัวขับ 4 4 Wheel Drive เกียร์ออโต้ปี 2011 นั่นเองนะฮะ นี่นะครับ คันนี้บอกได้เลยว่าแต่งมาจัดเต็มพร้อมลุยเลยนะฮะ ใครที่กำลังมองหานะครับ Pajero แต่งออฟโรดนะฮะ เรียบร้อยแล้วนะ ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับสำหรับเจ้าตัว Pajero Sport คันนี้นะครับ ราคาเราขายเพียงนะครับ 499,000 บาทเท่านั้นเองนะฮะ 499,000 บาทลูกค้าเครดิตดีนะฮะจัดไฟแนนซ์ได้เต็มๆเลยนะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ 8-9 พันนะฮะ ก็ติดต่อมาด่วนเลยนะครับอ่ะก่อนที่เราไปชมในส่วนตัวรายละเอียดของเจ้าตัว Pajero Sport คันนี้รบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเลยทั้งรายละเอียดทั้งภายนอกและภายในนะฮะว่าเจ้าตัว Pajero คันนี้น่าสนใจยังไงนะครับ ตามมาเลยครับ คันนี้ก็ได้เป็นไฟหน้าแบบโหโคมไฟแบบใสวิ้งเลยนะฮะลูกค้า นี่นะครับไฟโปรเจคเตอร์ตัดกับตัวฮาโลเจนนะฮะใสๆกระจังหน้าสีดำด้านนะฮะดุดุหล่อๆเลยนะครับ มีในส่วนตัวไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้นะครับ นี่เลยนะครับ แล้วก็มีสเกิร์ตแต่งมาให้นะครับ เพื่อความดุดันของตัวรถนะครับ มีตัว จมูกนะฮะสกู๊ปมาให้ด้านข้างนะฮะเวลาลุยนะครับ เวลาลุยน้ำอะไรเงี้ยคือแบบ จะได้แบบระบาย อันนี้คือเขาเรียกภาษาศัพท์ภาษาของเขาเป็นอะไรผมไม่ทราบเหมือนกันนะฮะใครที่แบบรู้นะฮะคอมเมนต์แจ้งมาหน่อย ตัวรถไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำใดๆทั้งสิ้นเลยนะฮะลูกค้ารถเดิมๆนะฮะ นะครับนี่ เป็น ยี่ห้อนะครับ4x4นะฮะสโนเกลนะครับผมนี่เลยตัวรถแบบบางๆเลยนะฮะลูกค้ารัดด้วยกับยางยี่ห้อโตโยนะฮะไทเลสนะครับปี 2021 นะเป็นล้อ Open Country นะฮะ RT นะครับ ดอกนะครับ ลึกๆเลยนะครับ พร้อมลุยเลยนะครับ แล้วก็ ล้อแม็กคอบรานะครับ ซีอุสนะครับผมนะซีรีส์ยางก็จะเป็น LT 265 75 R16 นะครับล้อแม็กก็จะเป็นสีดำนะฮะหล่อๆเลย แบบนี้ดิสเบรกนะครับคู่หน้านะครับช่วงลงช่วงล่างนะครับโช้คนะครับจับมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะคันนี้ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะครับ พร้อมลุยเลยนะครับ ใครสนใจติดต่อด่วนเลยนะฮะบอกได้เลยว่ามาก่อนได้ก่อนจองก่อนมีสิทธิ์ก่อน แล้วก็บันไดข้างนะครับ จะเป็นบันไดข้างชุดแต่ง ลุยๆเลยนะครับผมนะฮะ นี่นะครับกระจกสีโครเมียมนะฮะตัดปรับไฟฟ้านะครับเบ้าเปิดจะเป็นสีดำด้านนะฮะ เสาบีจะเป็นดำเงานะครับนะติดคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยบนหลังคาทั้งเงาเงาแวบๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะฮะ รถคือจัดทรงมาดูหล่อมากนะครับดูหล่อมากเลยนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะฮะ0843848404มาดูด้านหลังต่อนะครับในส่วนตัวด้านท้ายนะครับจะมีตัวลากจูงมาให้นะครับ นี่เลยนะฮะ ของแบรนด์นะครับ นี่นะฮะของแบรนด์ LWN นะฮะ 4x4 นะครับแบรนด์นี้เลย นี่นะครับ ลากจูงนะครับช่วงล่างนะครับ โช้คต่างนะครับ จัดมาให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะฮะสวยๆ สามารถเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้มีกล้องถอยหลังมีเซ็นเซอร์มาให้นะครับคันนี้ <coughs> ราคา 499,000 บาทนะฮะสนใจ จัดมาเลยนะฮะอย่ารอช้าบอกได้เลยว่ามาก่อนได้ก่อนจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับในส่วนตัวภายในนะฮะตัวนี้ยังไม่มีแอร์ราวนะฮะ ยังไม่มีแอร์ราวมาให้นะครับ รายละเอียดตะเข็บเม็ดอาร์ตเดิมๆน็อตเนิร์ดไม่มีขยับนะฮะลูกค้าเดิมๆเลยนะครับเบาะหนังสีเบจนะครับ3แถวนั่งได้7คนนะฮะเครื่องมือต่างๆอยู่ครบ ภายในสะอาดมากนะครับติดพรมกระดุมมาให้เรียบร้อยนะครับมี ที่เก็บของมาให้ด้านหลังนะครับ นะ นี่เลยนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะคันนี้ นะการันตีได้เลยนะฮะ ในส่วนตัวภายในแผงประตูนะครับ welcome light มาให้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพลาสติกนะฮะหล่อขึ้นรูปมากระจกไฟฟ้านะครับ นี่เลยนะครับ ตัวตะเข็บเป็นอาร์ตนะฮะเดิมๆนะลูกค้า ไม่มีตัดต่อและแปลงตัวเครื่องยนต์แล้วก็ body โครงสร้างนะฮะการันตีเลยเดิมๆนะครับ นี่นะฮะสวยๆ ที่พักแขนมีที่วางแก้วน้ำ นะฮะภายในด้านหน้านะครับพวงมาลัย multifunction paddle shift เกียร์ออโต้เกียร์ four นะครับมีมาให้ครบหมดทุกอย่างเลยนะครับ นี่นะครับเบาะไฟฟ้า นี่เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับ นี่เลยนะครับ โอ้สตาร์ทติดง่ายนะกระจกพับปรับไฟฟ้านะลูกค้านะครับเกียร์ออโต้นะครับแล้วก็มีเกียร์ four นะครับ มาให้เรียบร้อยนะฮะเครื่องเสียงจะเป็นของแอปพายออพายนะครับนะคันนี้ นะครับเครื่องมือต่างๆอยู่ครบนะฮะ นี่เลยนะครับผม นี่นะฮะ เป็นปี 2011 จดทะเบียนวันที่ 30 มีนา 2554 นะครับ 178 แรงม้านะเครื่องยนต์ดีเซลนะครับผม เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันหน่อยนะฮะว่าจะเป็นยังไง นะครับเปิดตรงนี้นะครับ มาดูห้องเครื่องนะครับ ย้ำอีกครั้งนะ Pajero Sport 2.5 นะครับ GT นะครับ เกียร์ออโต้ขับ 4 ปี 11 นะครับเครื่องยนต์ดีเซล 178 แรงม้านะครับ นี่ห้องเครื่องเป็นโลเครื่องดีเซล common rail DID นะครับ นะ ห้องเครื่องเดิมๆไม่มีซึมไม่มีเยิ้มเลยนะฮะลูกค้า นี่เลยนะฮะ สวยๆคันหน้าแบบตะเข็บชัดแจ๋วนะครับผม นี่ฮะฉนวนกันความร้อนเดิมๆนะครับ ก็ขอฝากด้วยแล้วกันใครที่ได้ดูคลิปนี้แล้วนะฮะชอบก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะฮะ0843848404 นะครับมะยูสคาร์หรือว่า add ไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับหรือว่าจะเข้ามาดูรถตัวจริงนะครับมาทดลองขับก็เข้ามาได้เลยนะครับที่รามอินทรา90 เปิดบริการทุกวันนะฮะเวลา 9 โมงถึง 6 โมงเย็นนะครับวันนี้ขอฝากด้วย Pajero Sport นะครับสายลุยสายออฟโรดห้ามพลาดเด็ดขาดนะราคาเพียง 499,000 บาทนะครับนะมาก่อนได้ก่อนจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนเลยนะครับสำหรับวันนี้ ผมมายุคานะครับก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับส่วนนี้สวัสดีครับ